ครับทักทายมื้อนี้พามาเลาะตลาดเช้าบ้านหัวนาเนาะมื้อนี้เนาะ ตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลเนาะครับมื้อนี้
สวยจัง
กำละสิบค่ะ งามค่ะ
กำละสิบบาทเนาะหอมเพิ่น
ถามกำท้องหาได้บ่
บ่ได้ค่ะ ยังแพงอยู่
อันนี้ร้านไหนก็ลูก
กระติบงามๆเลยเนาะ
เป็นตะเพียงนะเอา ไปแบบพอดี
เออกินผู้เดียวพอดีเลยนี่
อืมพอดีงาม
ตัวนี้คือสิมันดีเนาะนี่เพิ่นใส่ขอบอย่างดีเลย ประเทศงามเนาะ
งานลาวกับงานไทยมันจะต่างกันเออบอกแบบง่ายๆอันนี้งานเพื่อนบ้าน
ว่าใช้งานนอก โอ้เพิ่นบ้าน
จ้ะอันนี้งานบ้านเรา
โอ้อันนี้ดีกว่าบ่
อันนี้จะละเอียดกว่าค่ะดอกจะต่าง
เออ อืม
ม่วนม่วนม่วน
มีงานนอกงานในเด้นี่ก็ได้กระติบข้าวก็ได้เนาะ
เท่าเก่าแบบ
มีแต่ลายงามๆเนาะ
สองร้อยเท่าเก่าก็ หนามันจะบอบอบ่หนา
เออ
แต่ว่าคิวมันจะ
เนาะ เออมีรูปร่างแปลกๆด้วยเนาะกระติบก็ได้
เออแล้วก็ แล้วก็หางสิงแม่ แล้วเว้าให้ฟังอยู่มันมันมันคิวมันจะ
อืม
แม่เขาโบราณ
ประเทศลายงามเนาะ
คิวมันจะ
เอาที่แหละ
คิวคิวมันคนละคิวเด้
เออแม่นแม่น
ค่ะ
เนาะ
สองร้อยยี่สิบเก้ากับสองร้อยสามเก้า ค่ะ
สองร้อยยี่สิบ
ได้แม่ นี่สองร้อย
เอาแม่ซ้ำ
สองร้อยยี่สิบได้ค่ะ ว่างก่อน
เอา
คิว
ตัวนึงคิ้วโค้งตัวนึงคิ้วบ่โค้งเนาะ
ใส่อันคิ้วเพิ่น
คิ้วโค้งก็คิ้วบ่โค้งอ่ะ
คิวมันนี่ค่ะ
นี่คิ้วมันนี่
นี่ค่ะคิว
โอ้นี่คิ้วบ่นี่เขาเอิ้นคิ้วโอ้เนาะ
แมน
ให้เข้าใจตัวนี้
เออ
มีสองลาย
โอ้นี่เนาะ
ร้อยยี่สิบ
สอง สองร้อยกว่าบาทเนาะ
บ่บ่งาม
มีคิ้วพร้อมได้กระติบก็ได้ เนาะ
บ่ม่วนนี่มันมันงามเกิน
กระติบงามๆเลยเนาะครับเนาะนี่เนาะ
ซื้อมาใส่ตู้ไว้ดอกใส่ตู้
อุ้ยแม่ต้องใส่เด้แห้งใส่แห้งเล่า
เออ <laughs> สิไปซื้อตั้งโชว์ซื่อๆบ่ ไว้ แล้วซื้อไปใส่เนาะ
โน่นี่ต้องรุ่นนี่ค่ะแม่นี่เอาไปโชว์
เออ เออนี่เนาะ กระติบงามๆหน่อยๆ
เมื่อข่อยไม่จะซ้ำนี่แหละที่ข่อยจะ
เออเนาะเพิ่นเฮ็ด งามดีเนาะ
ก็รุ่นกันรุ่นกันสิบบาทอันนึงสามเก่าอันนึง
กระติบสวยๆงามๆเด้อครับเด้อกระติบข้าว ขายไข่ข้าวไข่ลูกเนาะ แบบสุกก็มีแบบดิบก็มีเนาะ ได้หน่อไม้มาขายเนาะมื้อนี้เนาะ หน่อไม้งามๆเลยนะ ปอกแล้วก็มีนี่
ไม่ไล่
หน่อไม้ไร่นี่เนาะเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
ไม่ไล่ซื้อแล้วหอดเฮือนไว้เอาหยังเนาะลุง
เออ
เจ้าว่าอะไรอ่ะเศร้า
รีบ รีบๆซื้อเด้หน่อไม้ไร่แล้วว่า <laughs> รีบๆซื้อเออ
จะเอาตัวใด
เออ
นี่บอก เดี๋ยวเขาใส่อีก เขาซื้อนำประจำ
เออ กองอะไรได้ก่อนนี่
เศร้าบาท
เศร้าบาทเองเนาะนี่เนาะถุงนี่เด้อซะ
มันก็เศร้าคือกัน
นี่ก็เศร้าคือกันเนาะคือว่าตัวนี้มันจะง่าย
ก็อยากได้แนวนี้
เออไปต้มเนาะ
อึดแล้วล่ะเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเบิดแล้วมันเหี่ยว
อืด อืดแล้วมันบ่ เศร้าบาท
แต่ละร้านหน่อยคือบ่เห็นยางน้ำกรด
นะ
ตายเมื่อวานมันตายก็เลยดองน้ำปลาไว้
แมงดาสิบบาทเนาะ
ปูซาบาทจ้า
กระปูเศร้าบาทเนาะ พิซซ่า ใครชอบพิซซ่าก็ได้หน่อยเนาะ เฮ็ดเคียงเท่านั้นว่ามันเคียงหยังมันเคียงพิซซ่าเนาะ ขายชิ้นละจักบาทล่ะฮะชิ้นละยี่สิบบาทเนาะพิซซ่าเพิ่น
มกปลาซิวมกหมูมก ถาดละร้อยหกสิบจ้า
อืมถาดละร้อยหกสิบบาท
จ้า
พิซซ่าก็ขาย ไก่ย่างก็ขาย
เปิดเยอะจังเลย เฮงๆนะคะ เฮงๆปังๆนะคะ
ครับเนาะ
ตื่นสายแต่ว่ามื้อนี้เราคือตื่นเช้าเด้อ
<laughs>
ปิ้งไก่ก็มีนะจ้า
ปลาซิวเนาะนี่ก็มีปลาซิวหมกปลาซิวหมกปลาเค็ง
มกปลาเข็งจ้ามกปลามกหน่อไม้มกไก่จ้า
หมกปลาเนาะ
ไอ้แน่แหละจ้า
นี่ก็เป็นแนวตาแซ่บเนาะ
หมกหนูก็มีนะจ้า
เปลือกน้อยเนาะเปลือกหัวน้อยๆเนาะ
เผือกน้อยจ้าเผือกหอม
เพิ่นเอาไป
มีหมอเงินค่ะ ตัวนี้ถุงละเจ้า
ที่ไปต้มขายอะเนาะเพิ่นต้มขายในรถเข็นแล้วหยังอะเนาะเพิ่นไปต้มขาย
สั่งให้ก็ได้นี่ก็ได้ เอาใส่เผือกหอมอยู่บ่นี่ เออเออเผือกหอมเศร้าบาท
เปลือกหอม
เอาใส่มันบ่พันพ่อรู้ดอกว่าเนี่ย
เปลือกหอมนี่มันหัวน้อยเนาะเปลือกหอมนี่เนาะ
โอ้ย มันจริงมันบ่
บ่ มันก็หัวใหญ่คือกันนี่บ่
บ่มันซ้ำนี่แหละ
หัวซ้ำนี่
เออมันจริงมัน้เด้
โอ โอ้ เปลือกหอมเนาะประมาณแนวนี้เนาะเพิ่นว่าอ่ะ
เอาเพชรจะได้ไปฝานตานี่
นะครับเด้อ ได้หยังแหน่เต็มตะกร้าเลยบัดนี้ หลายอย่างเนาะ เออ <laughs> เออ หิวจนหนักเนาะ โอ้มะคุงนี่ กำลังสิสุกพอดี หยังอันนี้แคตตาลูป แคตตาลูป
เอาขายอย่าง
อ๋อ
โอ้ยยางจะหนูเมื่อยแหง
อ่ะสมปลาน้อยตัวนั้น
ให้แล้วเนาะ
เออเจอสมปลาน้อยบ่ได้แวะโลด
ให้แล้ว
เนาะ
ให้แล้วใบเศร้าหาใบ
โอ้ผักกะแยงน้ำเลิกเด้นี่งามๆเนาะ
หัวใจก่อนเพราะว่าเขาอร่อยหนึ่งน่ะ เออ
หวีบ่ใหญ่ห้าสิบบาทเด้อกล้วยนี่ หวีใหญ่ๆเลยเนาะ
แล้วก็ไปส่วนแม่
ห้าสิบบาท
ไป
กล้วยหอมหวีใหญ่ๆเนาะโอ้
ว่าจักจังไดเราอยู่ก่อยส่งน่ะก็ไปหา
นี่ตัวนี้กำลังสิสุกเลยเหลืองจักหน่อยล่ะ
เอาตาสั่งมาผู้ใดมีตาสั่ง ไปที่ละไปไว้แน่ขอยก็อยากไปคือ มันปวดนี่มันอยากไป พี่บอก ก็ก็อยากไป
โอ้ปลาตองน้อย
เสาหยังก็เราอยู่มื้อใดก็ไปที่ล่ะชวนกันไปถ้าโลกน้ำมันสิเอาหลายปานใดก็ว่า
ปลาตองน้อยเอาไปลาบเนาะพอดีลาบเลยนี่อิหยังอันนี้
เออหาหมู่
โอ้แมงข้าม โอ้
สิบบาท
แมงข้ามสิบบาทเนาะนี่เนาะ
ว่าสิไปหาอันหมอโอ สิบกว่าโตพุ่นได้หั่น
แม่นบ่
มันสิบสามสิบสี่
สิไปเฮ็ดจั่งใดล่ะกินหั่น
ขัว ขัวแล้วก็ตำฝักมุ
โอ้โอ้ตำแบบไป
แล้วก็มาตำจะใส่ข้าวคั่วผักบัวหัวหอมเฮานี่แหละ
ตำ คล้ายๆจุกจี้เนาะ
แม่นแต่ว่าเฮาหันมาฟักเด้บ่ฟักมันสิเป็นเออ
โอ้ โอ้ต้องฟักก่อนบ่
มันกาบมัน นั่นมันกาบมันเนี่ย
สิบบาทเนาะ
บาทค่ะเออสิบกว่าโตพุ่นเด้นี่
สิบกว่าโตเพิ่นว่าเนาะแมงคาม
ถุงละสี่สิบ
อันนี้ปูดอง
ปูดองก็สิบบาท
พอดีเลยมะฮุ่งก็มี
เออบักฮุงหน่วยละห้าบาท
ใส่ตำมะฮุ่งเลย อ่ามะฮุ่งหน่วยละห้าบาทเด้อเด้อ ตำพอดีกินเลยนี่
เออหน่วยละห้าละห้า
หน่วยน้อยๆอ่า
กันหน่วยหน่อยก็สามหน่วยสิบ
เออ เห็นไหม โอ้ ของหวานเนาะนี่
สิบบาท
ของหวานสิบบาทยี่สิบบาทเนาะนี่ สี่
สิบบาทพร้อมน้ำน้ำตาลก็มี
เออ
ยี่สิบบาทก็พร้อมน้ำ
เป็นตาทานเป็นตากินขนาดนี้ อันนี้ถุงละสิบบาทบ่นี่
ค่ะชุดละสิบบาทพร้อมน้ำ
โอ้ ถุงละสิบบาทเนาะ ยังเกาะ ยังเกาะน้ำน้ำยังเกาะ
น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
โอ้
มะพร้าวจากเพชรบุรี
เอาเลือกเอาของหวาน
อันเท่าไหร่นี่อ่ะ กล่องละยี่สิบค่ะ
กล่องละยี่สิบบาท
แม่นจ้ะ
เอาไปซองกล่องเลยเนาะ ขนมไทยเอ้เนาะ
ค่ะ
ขนมไทย สูตรโบราณเนาะแนวนี้
แม่นสูตรโบราณ
สูตรโบราณเนาะ
มะพร้าวกับกะทิสด
เออเนาะ
ไม่ใช่กะทิกล่องนะ สี่สิบ
สีสันน่าทานจริงเลย
บ่
เอ้า
ค่ะของหวานบ่ค่ะสิบบาทยี่สิบบาทจ้า
บ่เท่าไปลาบบ่
น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
สนใจปูดองเนาะ โอ้ ยี่สิบบาทเด้อกุ้ง ยี่สิบบาท
ปีเด้อเก้าบาทเด้อได้เลย
อืม ข้าวเหมาร้อยหนึ่ง
เอาใส่ถุง เฮ็ดอยู่เพื่อนเอาอยู่บ่เฮ็ดงามๆอยู่บ่ส่ง ฮะ เอาอยู่บ่ของเรา ก่อนงามบ่
เท่าตรงนี้คือสีเขียวอ่อนๆเนาะ อยู่พุ่นคือเขียวเข้ม
เก้าบาทค่ะ
เก้าบาท คือสีอ่อนๆตรงนั้นคือสีเข้มๆแม่นจังได
เออมันคนละน้ำ
คนละน้ำ
ขึ้นอยู่กับน้ำ
อ๋อ คุณพ่อ
มันน้ำมันใสมันก็เป็นสีนี่
อ๋อ
น้ำมันจะขุ่นแน่มันก็ออกเขียว
อ๋อ
เก้าค่ะ
เศร้าบาทเด้อครับนี่เด้อ
เก้าค่ะสามอันนี้ห้าสิบ
ต่อต่อวีละสิบห้า
บ่ได้ห้าสิบค่ะ
<laughs> ว่าแม่นเห็ดเพาะเลี้ยวเบิ่งไกลๆ อ๋อเราเหมา
หอยไฟถุงละเก้าบาทจ้ะ
เออ <laughs> ไกลๆว่าแม่นเห็ดเพาะเลี้ยวเบิ่ง อ๋อ
ถุงละเก้าค่ะ
เก้าคือกัน
หมกถั่ว
สามถุงห้าสิบ
ถุงละเศร้าบาท
ถ้าขังแล้วมันอันนี้หมูหมูเพิ่นดิ้นหลายเพิ่นละตาย
อืม อืม
ก็เก้าบาทยี่สิบ
ยี่สิบบาท อ๋อพอดีเลยตำกับหมกถั่วเลยเนาะปิ้งใส่เหมาะเลย
ใส่กับหมูเพิ่นที่หมูเพิ่นดิ้นค่ะ
เออ
ปิ้งปลา
ปิ้งกับตำหมกถั่วเออปิ้งปลาตำหมกถั่วโอ้ยเข้ากันคักละหมกถั่วปีเนาะ อิหยังซั่น
มันนกมันเที่ยงอ่ะถุงละเศร้า
โอ้มันเทียนถุงละซาวดอก
หนึ่งละจ้านี่
โอ้นึ่งแล้วบ่นี่
จ้า
โอ้
หนึ่งละปอกเรียบร้อยละกินได้เลยจ้ะ
โอ้สะพอจะขาวอยู่แนวนี้เนาะ ว่าแม่นเลี้ยวเบิ่งคล้ายๆหวายเนาะว่าแม่นหวาย หน่อไม้หน่อไม้หยังเนี่ย
ไม่จ้ะ
หน่อไม้หยังหน่อไม้หวานหน่อ
ไม่กิมซุ่ง
เออ
สิบบาท
เออหน่อไม้อันนี้มันคือหลายแท้หน่อไม้กิมซุ่งกิมซุ่งนี่
อ่ะเพิ่นปลูกโคกอีเด้อ
โอ้เพิ่นปลูกเอา
แม่น
อ๋อ
น้ำไปไส
อืม อ้าว
เอาคือว่ามีปลาแห้งเบิดเด้ ปลาแห้งเหลือซ้ำนี่
อืม
แต่ว่าของของยายของข่อยมันเบิดแล้ว ของคุณแม่
ปลาแห้งขายดี
ไรทำไมเธอไม่ทำอย่างนี้
เอ้า
ฉันบ่มีดีค่ะ
ปลาแห้งขายดีเนาะ
บ่จักว่ารสชาติเนี่ยใดเด้อค่ะของ
หลายเนาะเอียนเนาะ กล้วยตานีเนาะนี่เนาะ กล้วยตานีหวีเหี่ยว โอ้ปลาตอง
เออต้นน่ะโค้งแม่นี่มันคนนั้นปลาเท่าไหร่สองร้อย จ้าไม่น่ามาปังอย่าปลาโขงสองโลจ้า ร้อยบาทหนึ่งร้อยหนึ่งแม่
หนึ่งร้อยบาทเอาปลายังบุหล่ะนะปลากดปลายัง
ตัวนี้โลละร้อย สองร้อยจ้ะ ร้อยเดียว
ปลากดมั้งเนาะ
ปลากดลงจีบค่ะ
ปลากดลงจิบเนาะร้อยหนึ่ง เนาะ
สิบห้าบาท แม่ก็ยังมาสิ
ตองตัวบักใหญ่เลย
ปลากดลงจีบค่ะ
ปลากดลงจิบเพิ่นว่านี่เนาะ ขายดีปันเทน้ำเททาเนาะ ปลาโขงแม่น้อมเนาะตัวนี้
ครบเลยนะ ครบครบนี่ครบแน่เลย เก้าสิบเจ็ดบาทค่ะ ปลาเรือโขงสองโล
ขายก็ไม่ค่อยสะดวกครับอยู่ท้องไม่หาย พูดว่ามีกรดอยู่ในกระเพาะอาหาร ลองซื้อเอายาสมุนไพร
หกสิบห้าบาทจ้ะ
ตัวละหกสิบห้าบาท
นะครับจะเป็นชุดรวมครับ
อันนี้มะขามป้อมอันนี้ มะขามป้อมมีทั้ง มีทั้งแจวพร้อมเนาะนี่เนาะมะขามป้อมหน่วยบางใหญ่เนาะถุงละยี่สิบบาทเนาะ ยังอันนี้หมดแดง ไข่หมดแดงนี่เนาะ หมดแดงหน้านี่มันไข่น้อยๆเนาะมันหัวหมดแดงอีหยังอันนี้ ตัวนี้หน่อยเนาะ หมดแดงหน่อย
เป็นริดสีดวงทวารหนัก
นั่น
หรือว่าเป็นริดสีดวงลำไส้ ถ้าเป็นจุดน้ำมูกไหลแล้วจามตลอด อย่างนี้ปล่อยไว้นานๆบางคนมีกลิ่นเหม็นออกมานะครับในลำคอลักษณะคล้ายมันเน่า รู้สึกว่ามีในลำคอเสน่ห์ในลำคอบางคนนี่
ปลาไหล ปลาไหลลายดีเนาะ
ชอบมาขึ้นตักในลำคอหายใจไม่เห็นกันมาแล้วนะครับแล้วบางคน
กิโลมาแล้วเนาะนี่
มีชุดนี้เลยครับสำหรับท่านที่จะ
ร้อยแล้วได้ละกิโล ร้อยละสามสิบบาทเนาะนี่เนาะมื้อนี้
สามสิบบาท
เออ ร้อยละร้อยสามสิบเออว่าผิดเนาะ เดี๋ยวเข้าใจผิด <laughs> กันก็ร้อยละสามสิบนี่คือสิเบิดข้าวเดียวอะเนาะ ร้อยละร้อยสามสิบบาทเนาะผมกำลังนับ
สดๆหรือแบบ
เป็นถุงอยู่ด้านทางหลังหมดเนาะ
มานะครับเขาเรียกว่า
เออนอนเป็นกระสอบเป็นกระสอบอยู่ จะเป็นลายขักกี่ปม
ร่างไตบำรุงไต
นี่เนาะ
กินรสที่นี่
ร้อยต่อร้อยสามสิบบาทเอาเลือกเลยครับเด้อเดี๋ยวเบิดเดือนนี่สิบ่มีกินเลยเด้อว่าซั่น เดือนสุดท้ายแล้วว่าซั่นนี่
ตัวนี้นวดเส้น
ไปสิเบิดหนามันแล้ว
ปวดขาน่ะมีปวดใช้โรค
เบิดง่ายๆดอก
แม่แม่นบ่
นวดฟรี
บ่เพิ่นเอาว่าสิเบิดแล้วเด้อว่าซั่น
ขาปวดเส้นนวดเส้น
บ่
เบิดดอกเขาเจ้าเลี้ยง
ตึง
เจ้าเลี้ยงเนาะ
มึนชานิดชาอยู่นี่
เลี้ยงมันคือ
อยู่ฝั่งลาว
มันคือเลี้ยงได้ดีคักแท้เนาะ
อาการเจ็บ
ตัวบักใหญ่
ที่เคยปวด
บ่
เออมันจะได้หาย เออลองบีบนวดเบิ่ง
แม่ค้าซ้ำบันโบกเราบ่มีปลามาขายเนาะมื้อนี้เนาะมีแต่ปลา ปลาสำเร็จรูป
บ่ว่าชนิดใด
มีแต่ปลาเอือบเนาะมื้อนี้เนาะ
ขอให้มันอยู่ใน
ปลาเนี่ยเราบ่มีมื้อนี้
ตัวนี้ขาพยาธิโดยตรง
ปลาสดปลานั่นบ่มี
ถ้าเป็นเด็กเนี่ย ผู้ใหญ่กินเบิดพอโลด
กันซอยกันนับอยู่
พยาธิในลำไส้ สามห่อนี่ห้าสิบ ชุดครอบครัว
ปลาแดดเดียวเนาะต่อนั่นนี่ยังมีอยู่ต่อ
ปลาไทยโชคจ้า ตัวนี้ขาพยาธิเม็ดเดียว
เนาะต่อจานละ
เดียวสามปี
ไปห่อละร้อยเนาะ
ผู้ใหญ่กินเบิดพอโลด สามห่อนี่ห้าสิบ
เชิญครับเชิญ
เป็นสูตรคา
กองละร้อยบาท
เด้อตัวนี้ สามห่อนี่ห้าสิบบาท ชุดครอบครัวขาพยาธิโดยตรง
ได้จะได้กินก่อน
ปวดตามเส้น
ใส่แกงขนมส้ม
จับเอารถคนละเกี่ยว
มันถือมันเข้ากันอยู่บ่ แกงใส่หน่อไม้ส้ม อ๋อ เดี๋ยวไปอูไปมกว่าจะดอก
ของพี่
ไปแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะเพิ่นว่า ต่อ
บัดปวด
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
วันเด้ออยู่นี่
ปลาโขงอึดเนาะคุมื้อนี้เนาะ
มีกะปิ
ปลาโขงอึดแล้วเพิ่นว่า
เอา
ช่วงนี้
นั่นนั่นสมุนไพรครับ
กำละสิบกำละสิบนี่ถั่วหอมกำละสิบเนาะบวบใหญ่
บวบใหญ่ไปแกงไปออม
เออเอารถตะบอนฟรี
เออแกงไปออมนี่เท่าก็มี
เออเอาขวดมาใส่กับฟรี
อันนี้ก็เอ่อ ข้าวเมานี่ข้าวเมานี่เนาะ
นี่ดิสามห่อเลยห้าสิบอย่าง
กับข้าวถุงเนาะนี่ กับข้าวถุงนี่หลับหลับไก่ไว้
จับเอารถคนละเกี้ยว
เนาะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะช่วงนี้ เจ้าของเพิ่นไปทางใดบ่นี่ลูกค้ามาก็ได้แต่เบิ่งซื่อเนาะนี่มก มกอิหยังแล้วนี่ มีทั้งจิ้งหรีดมีทั้งคล้ายๆจุกจี้อะเนาะ จุกจี้ซ้อนเนาะ นี่ปลาซิว
บาทเร็วๆเข้ามา ทุกอย่าง บาทรีบเร่งเร็วไวทุกอย่างสิบบาทเท่านั้นเองครับมาเร็วๆครับรองเท้ากระเป๋าสายยาว บาท
ขนมไทยสูตรโบราณ
เออ อยู่นี่ทราบอ่ะ ใครก็บอกว่าไปจีนนี่เพิ่นเอาอยู่นี่ค่ะ
อิหยังฮอสลี
เออ มันอ้วนนั่นน่ะ
อ่าโอ้หน่วยบางใหญ่
เขาจะเอาไปกินขายบางค่าเท่านี้
เออ
อันนี้จิ้มก็มันก็บ่หลายแล้วกันต้ม
เออ ไปแล้วเนี่ย
อืม
เอาไง
จักบาทขายเศร้าบาทเลยแม่นบ่ ลดเลยบ่ ขายเศร้าบาทโอ้ถุงบางใหญ่เนาะ เราขาย เออ <laughs> เอาเมื่อก็หนักคือเก่าเนาะ ขายไปโลด <laughs> โอ้ย
มันนกมันเทียนเพิ่นว่า
ปิ้ง ปิ้งปลาคอหน่อยเนาะนี่เนาะ ปิ้งปลาคอหน่อย ปิ้งมาเรียบร้อยแล้ว
มันก็นึ่งสุกแล้ว
อ่า มันก็นึ่งสุกแล้ว โอ้บักบก แม่ย่าไปปลูกบ่
แม่นค่ะไปปลูกด้วยนี่
โอ้พระอีตูเนี่ยเอาไปปลูกเนาะ
ปลูกใส่แกงไก่
เออ
น้อยปีใหม่นี่ท่าน
ลาบเป็ดซุปหมักมี่เนาะตรงนี้ ปลาตองหน่อย
ปลาตอง ตองติดเบ็ดเบ็ดยังค่ะ
เออ ฮะโอ้ใส่เบ็ดเอา โอ้น้องเบ็ดยังค่าอยู่
เพิ่นบ่ออกเพิ่นแบบว่าอยากให้ฮู้เวลาคนเอาไปกินสิได้เอาเอาออกไหมจ้ะ
โอ้
ตัดเลยตัดยาวๆมา เอายังเนาะค่ะ
ขายโลจักบาทอ่ะนี่ ฮะโลจักบาท
โลละร้อยจ้ะ
โลละร้อยเนาะปลาตอง ปลาตองใส่เบ็ดเอาเนาะนี่เบ็ดยังคาปากอยู่
แม่นจ้ะเบ็ดเผือก
<laughs> เออ อันนี้โลอันนี้โลสี่สิบบาท
จ้าสี่สิบ
อืม
แม่ใหญ่เลาขายปลา
อืมซุปอีหยังอัน
อันพักกันจองค่ะ อันนี้ลาบเท่า
โอ้ซุปผักกาดจองโอ้อันนั้นลาบเทาเนาะ
หน่อไม้ลาบปลาตอง
เออ ประเภทประเภท
ออมขี้เหล็ก
แนวกินอาหารถุงเนาะ ทำเรียบร้อยแล้ว อืม อ่อมหอยก็มีเนาะ
เอาตัวใดค่ะเอาตัวที่น้องยังบ่ทันได้ตัดตีนกองมันพี่น้องเอ้ย
ขายเห็ดบดเนาะทาง
ตัดตีนมานานมาก
บดดอกใหญ่ๆเลยเนาะ
ตัดตีน
โลใดก็เฮ็ด
เห็ดโลจักบาทเห็ด
เฮ็ดบดนี่ทีละเศร้าจ้า
ขีดละเศร้าเนาะ
ผู้เขาอร่อยนึงนะ
ขีดละเศร้าโลละสองร้อยบาทเนาะ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยเนาะ
ขีดละสาว อยาก อยากอยู่ เป็นหูกลับมาเด้บ่ใครเอ่ย
เห็ดบดเป็นขายดีเนาะคนสนใจหลายนี่ข้าวเดียวนี่เนาะ
เก้าร้อยจ้า
ข้าวเดียวขายไปบักหลายแล้วเนาะนี่เนาะ สายมาหลายแห่ง คนมาย่างตลาดหลายเนาะ มื้อนี้แดดขนาด ยิ่งแดดคนก็ยิ่งหลายเนาะมื้อนี้ สำหรับมาเลาะตลาด เช้า บ้านหัวนาเนาะก็สิขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ได้
แต่มันเย็นอยู่ไส